หลังจากเสียเวลามานาน วันนี้ก็ พร้อมที่จะไปกรีดการ์ดแล้ว โอ้ย เฮ้ยตู้ตู้ เฮียโดนไล่แล้ว มีตู้ไหม โอ้ แอบก่อน อยู่ไหนวะ เชี่ยข้างบนเหรอ ไกลๆเลย มันมาแน่ โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยมาไล่กูเหรอ อย่ามา อย่ามาเดี๋ยวนี้ อยู่ตรงไหน โอ้ อุ้ยใต้ดิน โคตรดีอะเลย เฮ้ยมันอยู่แถวนี้อ่ะ เชี่ยเชี่ยไม่รอดแน่เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ยกูโดนแล้วเฮ้ยไม้ไม้มีไม้ไหมเฮ้ยไม้ โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูโดนแขวนละโดนแขวนละช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนดิ โอ้ยแขวนไหนวะใต้ดินอ๋อตรงนี้เหรอใต้ดินอะ ชิบหายแล้ว โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หลานเฮียอะไรเนี่ย เกียร์เพื่อนจะตายแล้วโอ้โหเจ็บกันทุกคนเลย เออ <laughs> ย่าตัวกู ต้องใส่กูก่อน <laughs> โอ้ยมันตามกูมันตามกู ยึดแม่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  มันตามกู เหี้ยวงแตกสัตว์เลย อุ้ยไล่กูเหรอ โอ้โหเหี้ยนอนทุกคนเลยมึงจะมาปะเนี่ย ตาม ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นเก่งจังวะ ฟื้นตัวดีเพื่อนฟื้นตัวดี แม่งเอ้ย เหี้ยเอ้ยเล่นยังไงวะเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไรเลย อืมสกอร์สกอร์ห้าพันโอ้ ไม่เคยเล่นน่ะ เออปกติเคยเล่นแต่กับบอท โอ้โหกดพร้อมเลยจ้ะ ปกติเคยเล่นแต่กับบอทอะ โอ้โห ดูหน้ากูก่อนกูไม่อยากเล่นมากเลยอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าเปิดตู้เลยเมื่อกี้ อีกาปะเนี่ย เชี่ยเว้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ย ตกใจมึงหมดไอ้ห่านี่ อย่าวิ่งดิมันจะวิ่งทำหมกอะไร ด่านอะไรก็ไม่รู้ เขาส่งไปตรงนู้น เฮ้ยอย่ามานะ เล่นไม่เป็น โอ้ยมันโดนยกแล้ว โดนปะวะ ไปทางอื่นไปทางอื่น อุ้ยอันนี้ระเบิดทางโค้ง มันแคมปะมันแคมปะ <laughs> เอาแบงนู้นเอาแบงนู้น กูวิ่งวิ่งวิ่ง กูจะรับช่วงต่อมึงเองกูขอบคุณมึงมาก เฮ้ยเหี้ย อุ๊ยฆาตกรมันเฝ้าอ่ะ มันมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า ให้กูโดนนะเพื่อน อ๋อไม่ไม่ไม่ อุ้ยทำพังทำไม เชี่ยนี่ทำพังทำไม ไว้เอ้ย อุ้ย อย่าอย่ายุ่งกับกูอย่า อย่า อย่า อย่าอู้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  อยู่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  ไม้ไม้ ไม้ไม้ไม้มีไม้ไหมมีไหมไม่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  ไม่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  ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดินไปนู่น เหี้ยแม่ง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งเอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยแขวนใกล้ๆเลย เอ้ยทนได้อยู่ทนได้อยู่ทนได้อยู่ <coughs> มันแคมป์อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่แคมป์อ่ะขี้แคมป์ ไปดิไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไป อย่ามาอยู่แถวนี้ อย่ามาอยู่แถวนี้ ซ่อมเลยซ่อมเลยแล้วมีใครมาช่วยกูบ้างไหมเนี่ย มันไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอ โอ้ชิบหายแล้วโดนไล่คนที่สองแล้วเฮ้ยมาช่วยนะเฮ้ย โอ้ยจะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว นั่นไง เชี่ยเชี่ยมันเฝ้ามึงช่วยกูตอนนี้เนี่ยนะ ไอ้ห่าเอ้ยแล้วแล้วกูก็โดนมางั้น ไม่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 กูหิวตัวเองได้ โอ้ยที่แขวนตรงนี้อย่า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 ไม่กูจะรักษารักษาตัวเองกูรักษาตัวเองเฮ้ยไม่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 มีหิวตัวเอง อ่าหิวหิวหิวอ่ะ กล่องพยาบาลกูเหี้ยเฮ้ยกล่องพยาบาลกูหายอ่ะ เอ้าหายไปไหนอ่ะเอ้า กล่องพยาบาลหายไปไหนอ่ะเอ้า เอ้า มาหิวมาหิว โอ้ยโอ้ยทีเดียวตายเหรอ เฮ้ยทีเดียวล้มเนี่ยนะฟื้นตัวอยู่ฟื้นตัวอยู่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยไม่รู้ดูยังไงดูไม่เป็น เฮ้ยเฮ้ยมันเน็ตปิงเหรอ มันเน็ตปิงหรือกูเน็ตปิงเฮ้ยลุกลุกลุกกูลุกกูลุก ฟื้นตัวนี่ โอ้ยแล้วกู <laughs> กูโดนอีกแล้ว พวกมึง หนีไป หนีไปมันยกกู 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 ไม่ต้องมาช่วยกู ไม่ต้องมาช่วย <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยคนนั้นเก่งจังวะ เฮ้ยมันล้มตรงไหนอะเพื่อนล้มตรงไหนอะ ไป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 มานี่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  เฮียเลือดเลือดล่วงเลือดล่วงเลือดล่วงเลือดเลือดเลือดล่วง หิวหิวหิวแน่หิวแน่เออเน็ตปิงเน็ตปิง อีกสองเครื่องอะแต่เครื่องมันอยู่ตรงนั้นเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนตายแล้ว โอ้ใช่ไหม thank you thank you very much จะใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์นะ ฉันขอโทษ เชี่ย ทีเดียวล่วงเหรอตรงไหนวะ อยู่กันตรงนี้อยู่กันตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ช่วยช่วยช่วย เฮ้ย กูจะช่วยกูไม่ไม่ต้องรอดก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย เอามันมามาหากูได้ไงอะ เอากูเหรอกูเหรอกูโดนเหรอชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เชี่ยหาโทษ หาโทษเหรอ โทษอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยมันตามกูมาเฮ้ย เฮ้ยไม่รอดแน่เฮ้ยแขวนเลยอุ้ยชิบหายแล้วโทษอยู่ไหนวะโทษอยู่ไหนเฮ้ยโทษอยู่ไหนเฮ้ยโทษเฮ้ยโทษโทษอยู่ไหนอะเฮ้ยฝากความหวังไว้ที่กูเหรอฝากความหวังไว้ที่กูเหรอ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮียโทษอยู่ไหนอะโทษอยู่ไหนอะกูไม่เอาอะไรแล้วกูไม่เอาแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนเดี๋ยวกูจะกลับไปช่วยมึงไอ้เหี้ยกูโดนแน่เถอะขอร้อง ขอร้องขอร้องละขอร้องละขอร้องละหนีไปเฮ้ยเหี้ยเหี้ยขอนไม้เหี้ยขอนไม้เหี้ยขอนไม้เหี้ย หนีไป หนีไป เอออย่างนั้นแหละแสบตา โอ้ โห ไปนะไป ไม่จริง เราจะ รวมทุกข์ร่วมสุขขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน <laughs> มันต้องขอความช่วยเหลือเหรอ โอ้มันไม่สามารถฮิวตัวเองจนเสร็จได้เหรอ เกิดขึ้นฟ้าไปแล้ว มันมาหากูแน่ โอ้มันปิดท่อด้วยแน่เลยเนี่ย มันมาแล้ว มันมากูแล้ว มันมาแล้ว เอียนี่ เอียนี่ อย่ามายุ่งกับกู น้อมรับชะตากรรมครับ เออ โอ้ยเลิกฝันกูได้แล้ว รอบหน้าเล่นกับบอทดีกว่านะ กูไม่เล่นไรเฮีย กูไม่เล่นแล้วกับคนนะ แม่งมันไม่มีโอกาสชนะเลยเว้ย คือมาเผาของทิ้งไม่เป็นไรหรอก สภาพกูที่แบบ <laughs> สภาพกูที่แบบ <laughs> กูไม่ได้หลบ กูไม่ได้ทำอะไรเลยอะ